สวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับเนาะ ยามแลง พี่น้อง เลิกเรียนแล้วพี่น้องก็เลยมาเว้านำเจ้าข้างนอกย่างเล่นย่างเล่นซุมเจ้าจักโบกก่อน มาเบิ่ง ว่าไปตาเก็บ ไปตำกิน มันสิเซาส้มละไปป่านนี้ เนาะพี่น้องเนาะมันเบิดยามแล้ว ทักทายนะครับเนาะ มีคนมาหรือไปนี่ มื้อนี้มันเป็นวันอิหยังสำคัญของเขาบุพี่น้องมันเลยมีธงขึ้น อยู่เทิงนั่นเขาเอาธงขึ้นมื้อนี้ ว่าเป็นวันสำคัญอิหยังบุมื้อนี้ หนาว ย่างไปเล่นนำเพื่อนบ้านจักหน่อยก่อนนะเพื่อนบ้านอยู่บ้านบ่บุพี่น้อง บ่รู้เพื่อนบ้านเขาอยู่บ้านบ่ ทักทายซุมหมู่เจ้าล่ะ ข้อยอ่านคอมเมนต์บ่ค่อยเห็นปานใดเดะมัน ข้อยต้องยืดขึ้นเอาอีก คอมเมนต์ข้อยบ่เห็นมันสูงโพด ข้อยย่างมาหาเพื่อนบ้านข้อยก่อนเพื่อนบ้านข้อยอยู่บ้านบ่ พี่น้องนอครับนอ เป็นตาอยู่แท้โอ้ยเป็นตาอยู่อีหลีครับหมู่บ้านนี่ เกลี้ยงดีบ่ เป็นตาอยู่บ่ มีคนอยู่บ้านหลังนี้ นอนเบิดแล้วติ มีคนอยู่ไหม ทำอะไรอยู่ เฮ็ดหยัง กินข้าวแล้วบ่นี่แต่สเต็ป
อะไรแม่ไปทำงาน
เอาบ่หนีก่อนเอาสั่นนะแม่อยู่บ้านใช่ไหม
Facebook
ไปเดินเล่นกับพี่ไหมล่ะ พี่ไปเดินเล่นจักโบกสองโบกก่อนเพราะพี่ว่าพี่หุงเขาหนึ่งเขาไว้อยู่ ข้าวเหนียว
อยู่กับใครอยู่คนเดียว
บ้าน เออแม่พี่ไปธุระ บ้านคนไทยอยู่ห่างกันพี่น้องดีบ่ คนไทยอยู่ใกล้ๆกันเหรอพี่น้อง สามสี่หลังติดกันอยู่ไหม ทักทายพี่น้อง อ่านคอมเมนต์ก่อน สวัสดีจ้าน้องลาสวัสดีครับ มอย คอยอ่านคอมเมนต์ก่อนคอยสิเป็นย่างเล่น ทึ่งของทึ่งก่อน พาพี่น้องเบิ่งยามแลง หนาว มาแล้วกำลังคิดถึงเลยพอดีโอ้ยขอบคุณอะไรครับอัน เห็นเพิ่นจมดอกว่าคือบ่เห็นไล่มื้อนี้เห็นแต่เพราะว่าไล่ล่าสุดตอนมื้ออันไปเฮ็ดพิธีถวายอาลัยเนาะมื้อนั้นเนาะ แล้วก็มามื้อนี้เด้อพี่น้อง ทันทันหวัดดีเด้อโอ้สวัสดีครับคุณนามะลิ เออล่าสุดบ่แม่นเราผิดล่าสุดนี่ไปเก็บบักแอปเปิล ก็ไปเก็บบักแอปเปิลมาพี่น้อง ต่อไปนี่ข้อยอยู่บ้านห้องแถวที่พี่น้องข้อยอยู่ฟินแลนด์นะพี่น้อง ข้อยอยู่ห้องแถว ข่อยบ่ได้อยู่บ้านส่วนตัวที่พี่น้องข่อยอยู่ห้องแถวข่อยอยู่ไสข่อยก็บอกว่าอยู่หั่น ข่อยบ่เคยโกหกดอก หนาวหลายติบิ๊กอุ้ยหนาวหนาวหนาวครับ อันเดี๋ยวจักหน่อยเดือนหน้าก็หิมะตกแล้วนี่ นี่เดือนหน้าจักหน่อยนี่ หิมะก็สิตกแล้ว ผ้ายางเดี๋ยวจะซื้อเพราะว่าหนึ่งเขาไว้ในบ้านอยู่ หนึ่งข้าวเหนียว บรรยากาศดีพี่น้องยังไม่เลี้ยงแต่ว่าหนาว หนาวหลาย น่ารักนะ รักนะฮ้อนฮ้อนฮ้อนเด้อบ้านเฮาสวัสดีน้องบิ๊ก หนาวจนหน้าซีดเบิดแล้วโอ้ยรถสิตำข่อยพี่น้องข่อยไปก่อน รถสิตำพระเอก <laughs> พระเอกมันย่างเล่นในมือนี่ถือไม้เซลฟี่ย่างบัดนี้ เออ หนาว ซุมเจ้าได้กินหยังได้หยังกินแลงพี่น้อง หึ เห็นบ่ผ้าพันคอข่อยก็ดำข่อยดำเบิดตัวเด้พี่น้องข่อยอะไรคักบ่ พ่อหลวงเฮาเนาะพี่น้องเนาะ แต่หมู่เขายังถามว่าเอ้าเป็นหยังเธอคือแต่งตัวดำทุกมื้อไอ้ทุกอย่างเลยซั่นแต่ถุงมือเธอก็ดำว่าซั่น เหลือแต่แขวเธอบ่ดำพะนะโอ้บักห่ามึงก็มาบอกให้กูคักหลาย ชะอันคิงฉันน่ะ ฉันเสียฉันประเทศฉันน่ะเกิดการเสียเสียสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่พวกฉันไว้อาลัยวางสิมันก็ว่าโอ้ฉันเสียใจด้วยพะนะ อันบ่แม่นฝรั่งดอกพวกนิโกพวกอีหยังอันอยู่ในห้องต่างชาติน่ะแหมมันก็ว่ามันก็เห็นข่าวอยู่เพราะว่าข่าวพ่อหลวงเฮาน่ะ ออกข่าวทุกสำนักแล้วแหมทุกหยังล่ะ ทุกอัน ทุกสำนักข่าวทั่วโลกแหม หนาวอีหลีพี่น้อง หน้าข่อยซีดเบิดแล้วพระเอกได้สิหน้าซีดเบิด วันที่29นะครับเนาะวันที่29ว่าซั่น เว้าผิด วันศุกร์เอ้ยวันเสาร์เนี่ยนะที่ถึงนะครับเนาะมีกฐินที่อันตุรกีนะครับเนาะใครอยู่ฟินแลนด์นะครับเนาะเชิญชวนไปงานกฐินนะครับเนาะที่จังหวัดตุรกีนะครับเนาะเชิญชวนนะครับแนะนำแต่งกายสีดำนะครับเนาะ หนาวมากเปล่าสวัสดี ครับคนหล่อหนาวไหมคะโอ้หนาวครับหนาว หนาวบ่หนาวก็เบิ่งเนี่ยเอาอยู่ เออ ท่านคว้าพื้นนี้ก็บ่อยู่ด้วยนี่ อดเอาซื่ออยากให้ซุมเจ้าเบิ่งบ้านเมืองเขายามมื้อแลง หนาวหนาวต้องมีสาวไว้ข้างๆน้องบิ๊กเบ้ย อันยางอ่ะยืนก่อนยืนเบิ่งกับรถครับ รถสีต่ำ ต้องเอารถไปก่อนนะ ข่อยย่างอ้อมหมู่บ้านนี่อยู่นี่ ผมมีเวียก ทักทายพี่น้องยามมื้อแลงซื่อ สวัสดีสุขุทุกคนนะครับเนาะ กินข้าวแลงนำอิหยังพี่น้องข่อยถามซุมเจ้าซุมเจ้าตอบข่อยไปนี่ ต้มแซ่บกระดูกหมู จ้าโอ้เป็นตาแซ่บเนาะ ต้มแซ่บกระดูกหมูใส่เสื้อผ้าให้อุ่นๆครับเป็นห่วงนะครับขอบคุณมากๆครับ ยายกินตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นรักษาสุขภาพเด้อล่ะยายว่าสิส่งปลาทูเค็มมาให้ล่ะ จำนำกันโอ้ปลาสิเป็นตาแซ่บนะปลาทูเค็มบ่ปลาทูเค็มปลาทู คือเงียบแต่ว่าหมู่บ้านหลังนี้เดี๋ยวข่อยย่างไปทางนี้จักโบกก่อนแต่ว่าข่อยนึ่งข้าวไว้ในบ้านข่อยสิไป เอาออกอยู่เพราะว่าเพิ่งตั้งหม้อเพิ่งตั้งหม้อ สิกลับไปกินแจ่วปลาแดกอยู่ จ้ำแจ่วข่อยไปกินแอปเปิลเมื่อวานนี่พี่น้องข่อยกินแอปเปิลเมื่อวานนี่แม่นบ่แล้วก็แบบว่า คล้ายๆว่าข่อยลิ้นอันเหงือกข่อยก็บวมปากข่อยก็เป็นปากหีไก่เข้าใจบ่อันนี้บ่ได้เว้าคำสุภาพนะเป็นปากนกกระจอกเทศภาษากลางเนาะคันภาษาอันอีสานกับปากหีไก่นี่พี่น้องข่อยเป็นอยู่นี่เห็นบ่นี่ เออข่อยคือบ่ได้ด่าผู้ใด ตำแตงจ้าหล่าป๊าด อยากกินตำบักแตงแต่ว่า อันลิ้นก็เจ็บเหงือกข้างเทิงก็บวมปากก็เป็นปากหีไก่ มันเป็นยามเดือนนี้แหละพี่น้องข่อยเป็นเดือนนี้ตลอดเลยเดือนนี้ข่อยจะเป็นตลอดเลย เป็นตาอยู่บ่พี่น้อง ข่อยจะเป็นเดือนอิหยังอันเนี้ยเออเขาเดือนอิหยังภาษาไทยเนี่ยเขาจำบ่ได้แล้ว แต่ว่าตอนนี้เป็นเดือนอิหยังบุ เงียบเนาะพี่น้องเนาะเงียบดีบ่ เป็นตาอยู่บ่ สงบดีเนาะ หนาวไหมคะหนาวครับหนาวหนาว อากาศเย็นดีก็บ่หนาวแรงปานใดดอกแต่ว่ามันก็เย็นแบบว่าข้อยก็มักอากาศจั่งซี้ล่ะคันร้อนหลายคือบ้านเราก็แบบข้อยก็บ่ค่อยนั่นปานใด แพ้แอปเปิลบ่ที่นั่นกี่โมงอะ อยู่นี่บ่ครับเดี๋ยวเบิ่งนาฬิกาให้ เดี๋ยวเบิ่งนาฬิกาให้5 โมง5 โมงแล้ว5 โมง บ่ได้แพ้บักแอปเปิลดอกบ่รู้เป็นอิหยังคือกันบักแอปเปิลกินมาแต่ใดได้ล่ะพี่น้องคุณอามะลิบักแอปเปิลน่ะกินมาแต่ใดได้ล่ะ มาเปิ้ลไปกินมาแต่ใด ถือไม้เซลฟี่ยัง ป่วงคักป่วงคักไปก็ได้ คนเบิ่งกับป่วงคนถ่ายทอดสดกับป่วง <laughs> เข้ากันดีให้ นี่หมู่บ้านข่อยซื้อซอยข่อย เพิ่นอ่านว่าเกโลโปโลกุว่าซั่นเกโลโปโลกุพี่น้องอยากเบิ่งบ่ ชื่อหมู่บ้านข่อย ตามมาเด้อผู้ใดสิมาหาข่อยสิมายามข่อยมาโลด บ่ปิดบังที่อยู่ดอก บ่ไหม้แล้วบ่ข้าวเหนียวน่ะแหมโอ้บ่ไหม้บ่ไหม้เพราะเพิ่งตั้งหม้อมันบ่ฮ้อนไวปานนั้นดอก สวัสดีจ้า อันทางพุ่นจักโมงนั่นน้อโอ้5 โมงครับ5 โมงครึ่งสิเข้าบ้านแล้วจักหน่อยสิย่างไปปิดเตาละ ไปไสน้อโอ้มาย่างเล่นครับเพราะว่า อันนึ่งข้าวไว้ก็เลยย่างออกมาจักคราวหนึ่งอันดอกว่า สิไปเบิ่งไปรษณีย์นำอันนี้หมู่บ้านข่อยพี่น้องที่ข่อยอยู่นี่ เป็นจั่งซี้พี่น้อง ข่อยบ่ได้อยู่บ้านนอกเด้พี่น้องข่อยบ่ได้อยู่บ้านนอก แต่ว่าข่อยอยู่นอกบ้านนอกเมืองซื่อ <laughs> ข่อยน่ะบ่ได้อยู่บ้านนอกหรอกพี่น้องข่อยอยู่นอกเมืองซื่อพี่น้อง บ้านข่อยเลข9พี่น้องข่อยเบิ่งไปรษณีย์ก่อน บ่มี บ่มีหนี้มีแต่หนี้ธ.ก.ส.หนี้ธ.ก.ส.บ้านเฮาเนาะหนี้ธ.ก.ส.หนี้ธ.ก.ส.มาทวงตู้ไปรษณีย์ ข่อยมาสองเทื่อแล้วตู้ไปรษณีย์บาทเทื่อมื้อนี่ อุดรมืดละ ดูดูแล้วเหมือนพระเอกเกาหลีเลยป๊าด กุยจนหึนนี่เห็นบ่นี่ กุยจนหึน <laughs> รู้จักบ่พระเอกกุยจนหึน ไม่เซลฟี่ อันนี้หน้าบ้านข่อยพี่น้องมาเลยใครสิมาหาข่อยมาเลยมาเลย หามึงดอกกูบ่อยากไปดอกสิว่าอีกละกินบักแอปเปิลนำกันพี่น้อง มันบักแอปเปิลเน่าหามันนี่ เห็นบ่บักแอปเปิลมันใกล้สิวายหมดแล้วพี่น้อง ต้นมันเห็นบ่นี่เห็นบ่ต้นมันนี่เห็นต้นมันบ่ หลายบ่ อุ้ยบ่ได้เก็บกินจักเทื่อ ใครๆบ่กล้ากินนะพี่น้องข่อยย้านข่อยเจ็บลิ้นคือจั่งว่านี่นะ อื้อดึกถิ่มมันโลด ข่อยกินแล้วข่อยเจ็บลิ้นตลอดพี่น้องข่อยบ่ได้ว่าข่อย สำออยเด้พี่น้องข่อยพระเอกข่อยเป็นพระเอกนะ ร่างกายของคนเราถ้าเปลี่ยนอากาศแล้วบ่ได้กินวิตามินมันสิแพ้นู่นแพ้นั่นเด้อล่ะตะไคร่ก็ยังแพ้ผู้ลางคนน่ะ แต่ไข่ก็ยังแพ้ผู้ลางคนน่ะ เหนียงเป็นตาย้านป๊าดเหนียงบ่มีเหนียงอยู่บ่ โอ้ยอย่ามาถ่วงเหนียงเอาเถอะนะห่วย บักกอกผ่านอันไปรษณีย์ได้บัดนี้ คนอุดรมีแต่คนหน้าตาดีๆจ้าหวานๆอยู่บ่หรือส้ม โอ้ย มันจั่งใดล่ะ มันก็สิหล่นแล้วนะพี่น้องเข้าใจบ่มันสิหล่นแล้วนะ ก็เอิ้นว่าอิหยังล่ะมันสิวายแล้วเนาะ คันบักไม้คันบักไม้อยู่นี่ก็สิวายหมดมันวายหมดแล้วแต่ว่าบ่อันนี้มันก็สิหล่นเบิดแล้ว ข้อยก็ว่านะ คอมเมนต์คันผมตอบผู้ใดบ่ครบผมสิไปตอบทีหลังนะครับเนาะลางเทื่อมันอาจสิเลื่อนขึ้นไปจั่งซี้ผมก็อาจจะตอบบ่ทันจั่งซี้นะ น่ารักจังเลยค่ะโอ๊ยขอบคุณหลายๆครับผู้ใดอยู่ฟินแลนด์นะครับเนาะเจอกันวันอยู่ที่วัดเอ้ยอยู่ที่งานตะกฐินตุรกูนะครับเนาะวันที่วันศุกร์เอ้ยวันเสาร์ที่ถึงนะครับเนาะวันเสาร์ที่จะถึงนี่ เจอกันที่กฐินนะครับเนาะเจอพระเอกหมอลำน่ะอยู่หันเด้อพี่น้อง <laughs> แนะนำแต่งกายสีดำนะครับเนาะตาฮักน้องน้องลาโอ้ยขอบคุณหลายๆครับ ส้มกันหลายข่อยทั้งขี่มักย่องอยู่พี่น้อง บ่เบิ่งไปมากๆข่อยก็คือบักหม่ำแล้วเนาะ ข่อยคือหม่ำบ่ ข่อยคือผู้ใดพี่น้อง ข่อยผู้ให้อยู่บ่ผู้ให้วะ ผู้ให้เนาะ <laughs> อันมื้อนี้มันเป็นวันอหย่างบุพี่น้องเห็นธงชาติบ่ ผู้หายเนาะข่อยนะอหย่างมีคนคอมเมนต์มาเนี่ย ป้าข่อยเคลียร์อะไรเด้อคอมเมนต์เมื่อกี้ว่าข่อยเนียงออกนะพี่น้อง เข้าบ้านก่อน ข่อยสิไปอัน ข่อยนึ่งข้าวไว้พี่น้อง นึ่งข้าวไว้ หาทางเข้าบ้านก่อน เอาไม้เซอร์ฟีย่อเขาก่อน เพื่อนบ้านเขาเรียกเราบอกว่านี่บ่เตรียมบ้านคือไดบุ